วันนี้ยายแสงจะมาดู พามาดูวัวจ้ะ วัวออกลูกจ้ะ วัวยายแสงออกลูก น่ารักมาก โอ้ย ลูกเลียแม่ แม่เลียลูกแต่ละสูเอ้ย ตัวผู้จ้ะ ตัวผู้ โอ้ย คอกสกปรกจังเลย คอกสกปรกจังเลย แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บไหม แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่ เห็นไหม ดูสีหน้าสีตา เนื้อหลายจ้ะ อ้วน อ้วน อ้วนมากๆ เลย ปาดหูไปกี้ได้มองหน้าเด้อ ทองแดง ทองแดงกับทองดำ ก็ไม่ดำ ทองแดง ทองดำ จื้นจ้ะ ฝนตก ฝนตกจื้นจ้า อ้าว สู้ๆ ลุกขึ้นกินนมเร็วๆ ลุกขึ้นกินนมเร็วๆ โอ้ย หน้าเฮ็ดตาหลออยู่นั่นน่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ